เต็นตัวไม่ยากนะคะก่อนอื่นนะคะการแต่งหน้าให้มันเข้ากับความเซ็กซี่ของเรานะคะทั้งการเขียนตาจมูกนะคะไฮไลท์ให้ดีนะคะปากนะคะเวลาทาปากนะคะก็ใช้ลิปที่เราชอบนะคะเป็นสีนุดนๆหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ทาลงไปนะคะหรือบางคนก็จะทาสีแดงตรงเออตรงกลางนะคะแต่เทคนิคของน้ำส้มนะคะก็คือ ตรงมุมปากน้้นผมนะคะเกลี่ยให้มันเป็นให้ให้ปากเป็นรูปนะคะแค่นี้เราก็พร้อมแล้ว You pull me aside Some boys be talking about their bitches No one's making a fuss There's a glass ceiling to break Uh-huh, there's money to make And now it's time to speed it up Cause I can't move with face Sometimes it's hard to find the words to say I'll go ahead and say them anyway Forget your balls and grow a pair of tits It's hard, it's hard It's hard out here for a bit.